เอาละครับผมกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะกลับมาเจอผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมและตอนนี้นะครับผมอยู่กับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ นะครับ หนึ่งจุดเก้า Z Stealth นะครับผมซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีนะว่าตัว Stealth เนี่ย มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเท่ากับตัว roll bar แบบหล่อๆเลยนะครับก่อนเริ่มรีวิวนะครับผมจะพาลูกค้ามาดูข้อมูลรถกับราคากันก่อนนะครับผมนะครับอ่าประทานโทษทีนะฮะลมแรงไปหน่อยนะครับอ่าตัวนี้เป็น อีซูซุ ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Z ตัวนี้เป็นตัว Stealth แล้วนะครับผมราคาตั้งขาย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นโฉมปี สิบแปด นะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะครับเจ้าของอันดับสองก็คือเป็นบริษัทเรานั่นเองนะครับเป็นทางจำหน่ายนะครับก็เท่ากับว่าคันนี้รถมือเดียวนะครับรถมือเดียวเลยนะครับผมบอกว่าพร้อมใช้งานมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็อย่างที่ทราบกันเลยนะครับว่าตัว Stealth เนี่ยให้เรื่องความหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับผมมีตัวสเกิร์ตรอบคันมาให้แบบนี้เลยนะครับตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคิ้วของเขาเนี่ยเป็นคิ้วสีบรอนซ์เงินเนี่ยยาวลากไปจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้เป็นโครเมียมนะครับตัวชุดแต่งของเขาก็จะเป็นคิ้วนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยสีบรอนซ์เงินเนี่ยไล่ยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะครับแต่รู้สึกว่าตัวนี้ไม่ใช่บรอนซ์เงินด้วยนะจะเป็นโครเมียมด้วยนะครับเห็นไหมฮะอ่าเป็นคิ้วแบบโครเมียมเลยนะครับผมแต่ว่าตัวด้านบนนี่มันจะเป็นสีคล้ายสีเงินเงินหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างก็ไม่มีอะไรเป็นตะแกรงปกติ นะครับผมอ่ากระจกมองข้างมองหน้าอันนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะดูมุมอับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็ก นะครับอันนี้ก็เป็นล้อแม็กที่จัดส่งมาให้นะครับจากเจ้าของเก่านะครับก็เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับผมคันนี้ก็หน้าดิสหลังดัมนะครับหน้าดิสหลังดัมยางเป็นของโตโยนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างคัสซีต่างๆก็ยังคงเดิมอยู่นะครับไม่มีการชนไม่มีรอยเชื่อมนะครับอันนี้โครงสร้างเดิมๆการตีเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การตีพันเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าครับว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสวยเดิมไม่เดิมนะอ่าแล้วก็รถยกสูงก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าต้องมีตัวบันไดข้างมาให้นะครับตัวนี้เป็นสี่ประตูยกสูงด้วยนะครับนี่ครับโลโก้ไฮไรเดอร์นะครับหรือว่าตัวสัญลักษณ์ของตัวยกสูงนั่นเองนะฮะกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับหรือว่าสีเดียวกับตัวรถเลยนะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับเบ้ามือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัว roll bar นะฮะนี่เลย Stealth ก็จะมี roll bar แบบนี้มาให้นะครับแถบก็จะเป็นตัวแถบสีแดงด้วยนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนด้านหลังให้ดูบ้างดีกว่านะครับนี่ล้อแม็กหลังก็ตัวดัมเบลของเขาก็ทำสีแดงมาด้วยนะอ่าลักษณะก็มานี่เลยส่วนตัวล้อแม็กเนี่ยมันก็ออกสีเป็นอ่าคล้ายๆเป็นสีเทาๆนะเป็นโทนสีเทาเงาๆหน่อยนะครับผมแล้วก็โครงสร้างคัสซีนะฮะนี่ให้ดูเลยนะครับอ่าอันนี้ก็เดิมๆนะครับคัสซีก็ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยคดรอยแตกหักนะครับผมอันนี้ก็เดิมๆนะครับ ด้านท้ายบ้างดีกว่านะครับอ่ารถก็ถ้าเกิดเป็นของรถยี่ห้ออีซูเนี่ยนะครับตัวกันชนท้ายของเขาจะเรียบไปแบบนี้นะฮะจะไม่เหมือนของตัวค่ายรีโวที่มันจะเว้าตรงกลางอะเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้นะครับติดตั้งให้ครบถ้วนเลยจากโรงงานนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเกรดรุ่นนะครับ แซด ดี ดี ไอ ก็จะเป็นในส่วนตัวเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ แล้วก็ในส่วนของ liner นะครับก็ตัวนี้ก็เป็น liner แบบยังใหม่อยู่เลยนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมก็พื้นที่ใช้สอยก็พอสมควรนะครับเพราะว่ารถสี่ประตูก็แบ่งครึ่งๆอะเนาะเป็นห้องโดยสารครึ่งนึงนะครับแล้วก็สี่ประตูครึ่งนึงนะครับ อ่าเก็บไปนะฮะแล้วก็ส่งภายในนะครับผมมาดูต่อเลยดีกว่านะครับด้านหลังก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับของเขาจะเป็นโทนสี อ่าสีเบจเบจออกเป็นสีเบจเลยดีกว่านะครับแล้วก็ตัดด้วยโทนสีดำนะครับแล้วก็ตัวผนังพนักแขนเนี่ยเป็นเป็นคล้ายๆแบบเป็นหนังเลยเนี่ยอ่ามีตะโคงตะเข็บยังคมอยู่เลยนะครับแต่ว่าเบาะเขาไม่ใช่เบาะหนังนะเบาะของเขายังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับผมนี่ก็เบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ได้มีการมาถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับอันนี้โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็อ่าแล้วก็นี่โอ้โหเพิ่งเห็นนะครับนี่นะครับเป็นตัวพรมกระดุมนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือหน้าหลังเลยนะครับรอบคันนะครับฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับเอ๊ะตรงนี้อะไรนะอ๋อที่ทักอ่านี่ที่วางแก้วนะฮะนี่คันนั่งหลังก็มีช่องวางแก้วเป็นของตัวเองนะครับผมที่ประตูก็มีช่องนะครับให้อีกหนึ่งช่องด้วยนะฮะลำโพงก็มีซ้ายขวานะข้างหลัง นะครับข้างหน้าบ้างนะฮะ อ่าแถบของเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับประตูภายในเป็นโทนสีเบจตัดดำเหมือนเดิมแล้วก็มีโลโก้ของตัว Stealth นะครับนี่ติดตั้งอยู่ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็พนักแขนของเขาจะเป็นเป็นหนังนะก็งงเหมือนกันว่าพนักแขนเป็นหนังทำไมเบาะเป็นผ้านะครับผมก็ออกแบบมาค่อนข้างจะดูงงนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะที่เหลือก็เป็นธรรมดาไปนะครับในส่วนของกระจกมองข้างมันอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าปรับไฟฟ้า อาร์ แอล ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่าไฟไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้สามระดับนะครับผมแต่ว่าตัวเบาะรุ่นนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่เบาะหนังนะตัวนี้มันยังไม่ใช่ตัว Stealth แบบตัวท็อปนะครับมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัว Prestige Stealth นะครับผมนั่นก็จะเป็นตัวท็อปเลยเบาะไฟฟงไฟฟ้าหมดแล้วนะครับมาขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนะครับ ตัวนี้ อ่ามีลายบ้างนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมีให้ครบถ้วนเลยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดครับซึ่งมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปโทรศัพท์นี้ก็แน่นอนอยู่แล้วต้องเชื่อมต่อมือถือได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบเรืองแสงนะครับพร้อมจอแสดงผลตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับผมตัวนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวไฟหน้านะครับน่าเสียดายนะว่าตัว ดีแม็ก เนี่ยตัวนี้ยังไม่มีตัวไฟหน้าออโต้มาให้นะครับผมแต่ต่างค่ายที่เป็นคู่แข่งของเขาเนี่ยอย่าง Toyota เนี่ยก็มีแล้วนะไฟหน้าออโต้ถ้าเกิดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ยของ Toyota เขาออโต้ทุกทุกคันเลยทุกรุ่นเลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของนี่หน้าจอบ้างดีกว่านะครับหน้าจอรุ่นนี้เป็นหน้าจอมัลติมีเดียครับใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ จำได้สูงสุดถึงสี่เครื่องเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวแอร์นะครับนะลืมไปแล้วจะรีวิวอะไรต่อแอร์นะครับผมอ่าแอร์เป็นแอร์บิดอยู่นะครับยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบหก speed แล้วนะครับอันนี้หัวเกียร์เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะครับไม่ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายนะเราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับเพราะว่ารถเราดูแลพร้อมขายอยู่แล้วนะครับผมส่วนไหนต้องแก้ไขเราดูแลให้ฟรีหมดเลยนะครับที่เหลือก็เป็นช่องเก็บของเก็บของอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ขอโทษทีครับอ่าเปิดมานะครับก็จะมีช่องอ่าในการต่ออะแดปเตอร์ต่างๆด้วยนะตรงนี้นะครับจะบางคนจะเป็นชาร์จวงชาร์จแบตหรือเสียบสายกล้องอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ เก๊นะครับคู่มงคู่มือเล่มดำอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะจะไปดูส่งตัวห้องเครื่องกับเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงฮะ ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ พร้อมกับตัวเทอร์โบนะครับ ช่วยเพิ่มแรงม้าแรงบิดเข้ามานะครับ ก็เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ได้เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองที่ค่อนข้างจะประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันอะไรเยอะออกมาเลยนะครับผมความปลอดภัย เอ บี เอส นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ โครงสร้างฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับ แผ่นความร้อนตัวนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับ ตัวใต้ฝากระโปรงนะครับ โครงสร้างคัสตรงคัสซีแล้วก็ตัวคานต่างๆ ก็คงเดิมทั้งหมดนะครับ คงเดิมทั้งหมดเลย รอยอาร์คอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ น็อตซิงซิงนะเนี่ย น็อตซิงวันนี้มีอีกแล้วนะครับนะไม่มีรอยไขเลยนะครับ ผมโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวแผ่นเพจอยู่ครบถ้วนนะครับ ผมนี่ก็เพจเดิมๆนะครับผมอ่าให้ไล่ดูโครงสร้างกันเลยนะครับ ว่ามันสวยเดิมขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวอ่าแบตเตอรี่นะครับ ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ผมใช้งานได้นะเพราะนี่เพิ่งเป็นนะครับเมื่อปีสองพัน อ่ายี่สิบนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็ของเหลวนะครับ เราดูแลให้ฟรีนะ เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆเราดูแลให้ฟรีหมดเลยนะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจตัว ดี-Max Stealth คันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับโฉมปี สิบแปด นะครับ ก็ให้ดูราคาอีกทีนึงนะครับผมนี่ฮะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดได้เต็มนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ย เครดิตดีจัดๆเลยนะครับ เคยมีประวัติการผ่อนอะไรต่างๆมาเนี่ยดีตลอดนะครับ คันนี้จัดเกินได้ด้วยเลยนะครับ ไม่ใช่จัดแค่พอดีนะครับ จัดจัดจัดเกินได้เลยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ หากสนใจหรือว่าอยากจะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้เลยนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่ไม่สะดวกมาอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถ add ไลน์มาวิดีโอคอลหาผมได้นะครับ จะพาดูจุดต่างๆรอบคันได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูด้วยตัวเองก็มาได้ทุกวันนะครับ เราจะอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ แขวงเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ นั่นคือสาขาหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่สาขาสองนะครับ ซึ่งสาขาสองเนี่ยเราจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับนี่ฮะติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะครับ อยู่ถนนเสรีไทยนะครับผม อ่า ก็อยู่ตรงซอย เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดฝั่งนี้นะ อ่า ซอย เก้าสิบห้า ก็ติดถนนใหญ่เลยนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วโอกาสหน้าผมจะกลับมารุ่นต่อไปนะครับ ก็ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้เซลล์กรต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนแล้วโอกาสหน้าเจอกันรุ่นต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ